เอาดารามามายืนตามซุ้ยเลย
แล้วเอาอย่างไงดีครับ
เอาโจรมายืนที่ซุ้ยเลยเพราะโจรเขาจะรู้ทางโจรด้วยกัน ฝากบ้านเราตรวจคุณไม่ปลอดภัยนะ
คุณแว่นคุณหายไปแว่นเดียวคุณโกรธแค้นขนาดนี้เหรอคุณแฟน
เอาว่าฉันตั้งใจมาทำบุญน่ะ
เหลือเหลือพรุ่งนี้วัน
ฉันอุตส่าห์คอลเลคชันฉันเนี่ยฉันมีเก๋ๆอันนะ
นี่ แล้วเป็นอามานี่ซึ่งหาไม่ได้อีกแล้วนะครับเป็นอามานี่รุ่นหลังสงครามโลกที่สองแป๊บเดียวเท่านั้น
แล้วจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวฟังก่อน
ว่าก็ไล่ๆไปนะ
รุ่นแรกๆเลยนะอามานี่ตัวนั้นน่ะ
คุณรู้ไหมว่าทำไมเขาไม่เอากล่องไป
ทำไมอ่ะ
ดิฉันทำกล่องหายแล้วฉันเอากล่องโอโน่
เยอะ
โอโน่มา
แต่ว่าแบ่งสองวันไงเพราะเดี๋ยวกลัวพรุ่งนี้ไม่มี
นี่เรื่องจริงเหลือแต่กล่องคุณ
มีของมาประมูล
ตัวแว่นฉันไปแล้ว
โอ้โห
เออเขาไม่เอากล่อง
เขาเห็นกล่องไม่แท้ไงกล่องไม่แท้
เออ
นี่นะลูกป่ะ
ไม่เอา เออเอาแต่แว่นแว่นแท้ แล้วคุณคุณซื้อแว่นเก่าอย่างเงี้ยนะไม่ได้อย่างเงี้ยนะไม่ต้องกลัวว่าเป็นของปลอม
เออ
ไม่ต้องกลัวว่าเป็น made in เซินเจิ้น
อ้าวไม่มีไม่มี
เพราะไม่มียุคนี้ไม่มีเซินเจิ้น
เอานะครับ
สนเจิ้นยังไม่กล้าก๊อปเลยสนเจิ้นไม่กล้าก๊อป
อิตาลีแท้อิตาลีแท้ แต่ไม่กล้ากอบเพราะใครกลัวขายไม่ได้
มันทะลึ่ง
ผมมันเล็งอยู่แต่ว่าผมมันไม่สามารถไปซื้อทันเพราะว่ามีคนขโมยไปแล้ว
ครับผมก็ทั้งของนี้และของตุ้ยนะครับหมด
มันมีอีกอันหนึ่งนะ
อ่า
เหมือนหนังเรื่องอะไรอ่ะ
ราว เรียบร้อยครับวันนี้นะฮะซึ่งทีมงานเขาจะแบ่งเป็นสองวันนะเพราะว่า
เนี่ย Mission Impossible Dior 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 ขายไม่แพงด้วย
วันนี้จะไม่มีให้มาขายกัน ก็เป็นปีที่สองนะฮะที่ผมได้มาร่วมนะฮะเอาปีแรก
คุณโน่ไปเร็วกระเป๋า Burberry สวยสวย
นะฮะ
ไปเลยนะครับเป็นเป็นเป็น
หลักใบใหญ่ใบใหญ่
ครับ
กระเป๋าเป็นแว่นตาใช่ไหมครับ
ซึ่งไฮไลท์ไม่มีอยู่แค่เอาเสื้อผ้ามาขายอย่างเดียวนะฮะ
ของ ดออีนะฮะ
ดีออ
มีประมูลด้วย
อ๋อดี
จะมาดออีอะไร
นี่ของใหม่ของวันนี้เอาอะไรมา
ไม่ต้องเอาผวน
เอ
นี่สติไม่ค่อยดีเมื่อคืนนอนดึก
อ๋อ
ปีแล้วกางเกงยีนฮะ
โอ้
ปีนี้เอาเป็นแว่นเลแบน
ผมมานอนเช้าเลยครับ
อ่านะฮะ
เหรอคะเมียยัน
ครับ
ซึ่งก็
ตลอดเหรอคะ
นอกจากเราสองคนก็ยังจะมี
ครับเพราะเสื้อยันนั่นแหละ
น้องกรีนนะฮะแล้วก็
กว่าจะทำลายได้แม่
พี่นัทศักดาเรา
เออ
ยอดตัวเลขเป็นแสนปีที่แล้วนะฮะปีนี้ไม่รู้เขาจะเอาอะไรมานะฮะก็
เอ๊ะลุงทองพอเห็นฉันกำไมค์ลุงทองทิ้งหน้าที่เลยนะ
จะมีมินิคอนเสิร์ตกันด้วยนะฮะ
ความสำคัญของการ reuse
อ๋อลุงทองไปขายของ
มันคืออะไรคะ มันช่วยอะไรบ้าง
ก็หลักๆเลย
น่ารักมากนะครับเขาก็
ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นี่เป็นคำที่ถูกต้องเลยนะฮะนอกเหนือจาก
ทำหน้าที่ พิธีกรนะครับแล้วก็
พวกเราศิลปินดาราที่มีของเยอะอยู่แล้ว
ไปซื้อของเอง
นะฮะ
ของตัวเองด้วยนะเพราะว่าอายกลัวขายไม่ออก
แต่ที่เราเก็บ พับใส่กล่องหรือเก็บโดยที่ไม่ได้ใช้เราได้เอานำมาใช้ประโยชน์ด้วย
นึกออกมาเขาจะมีทำสถิติไงว่าของใครเหลือไม่เหลือ
ซึ่งก็
แล้วลูกสาวคุณนุ่นผมบอกให้ฟังนิสัยเหมือนแม่ไม่มีผิด
ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ที่เอามาขายเงินก็จะเข้ากองทุน
ทำไมล่ะ
นี่เขามีหมวกมิกกี้เมาส์เขามีลูกชายคนลูกหญิงลูกผู้หญิงคน
ค่อนข้างจะพูดยากหน่อยแต่
เออ
ทำบุญกันได้ง่ายมากนะฮะแค่แค่มาซื้อของเราได้ทำบุญเราได้ของใช้ที่มีประโยชน์แล้วก็
เขาเอา หมวกมิกกี้เมาส์มาได้จากลูกชายเพราะลูกชายโตแล้วใส่ไม่ได้
ของมีค่าด้วย
ลูกสาวเอาหมวกมิกกี้เมาส์ไปซ่อน หนูไม่ยอมหนูชอบหนูไม่ยอมให้คุณแม่เอาไปขาย
ต้องครับเพราะว่าของหลายชิ้นที่พี่ๆศิลปินดารา
เออ
ซ่อนเลย
ถูกต้องครับ
นี่แหละครับลูกสาวที่ใส่เหมือนแม่มากเพราะแม่นี่เขาได้ฉายาเลยนะครับเหยียบเจ้าพระยาเค็ม
ก็ต้องลองกันดูครับมันจะได้เข้าทำบุญกันเยอะๆครับ
ครับผม
ทะเลจืด
ทะเลจืด
ทะเลทะเลจืด
เค็มมากนะครับ
แต่บอกคุณโน่นะคะที่ฉันมียีนสวยๆนะเอาของผัวมา
ขอเดียวขอเดียว
ว่ากันนี้
ว่าอย่างนั้น
แต่ไม่รู้ว่าเขาตั้งราคาไม่แพงอ่ะ
อ่า
ตั้งให้
ก็ลองไปลองไปดูนะครับของคุณแซมนะครับสามีคุณตุ๊
แล้วปีหน้าถ้ามากันอีกจะเอาผัวมาแขวนค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเวลาไปซื้อ ต้องแก้ช่วงช่วงเป้านิดนึง
ทำไมล่ะ
เพราะว่ามันเป็นเป้าฝรั่งนะฮะ
นี่เขามันเก่งมาตรฐาน
อ๋อมาตรฐานเหมือนกันหมดแล้วครับอ๋อครับผม
มาตรฐาน จะมีระยะทำโค้งเป็นเป้าว่าโอ้ไว้ แต่ปีหน้าถ้ามาอีกเอาหัวมาแขวนแล้วนะคะ เพราะเบื่อแล้ว
เอา
จะต้องมาเออ reuse ละไม่เอาละ
ครับผม
เมื่อไหร่คุณจะเอาเมียคุณมาแขวนค่ะ
ไม่มีทางครับเขาแขวนผมก่อนแน่นอนครับครับ ผมแก่กว่าเขาเยอะครับเขาแขวนผมผมไม่มีทางไปแขวนเขาได้หรอกครับ นี่นะครับน้องตุ้ย มาพร้อมนะครับ ของทุกปีปีที่แล้วก็ช่วยได้เยอะมากปีนี้ก็ยังช่วยกับเราอีกก็มาช่วยงานดาราไทยหัวใจ
ช่วยอะไร
Reuse แล้วไม่ได้มาคนเดียวมาทีไรโอ้โหแม่ยกมาตรึม ไม่ใช่ห้ามพูดเด็ดขาดว่าแม่ยกต้องพูดว่าแฟนคลับ
ไม่ใช่ ต้องเรียกว่าเราบรรดาคุณแม่ไหมเราก็
นี่
เราก็ติดลิเกนะเราก็ต้องแม่ยกอ่ะ
นี่เฉพาะที่นั่งอยู่ข้างหน้านี่ไม่ทำอะไรปีที่แล้วประมูลยีนเท่าไหร่นะ ประมูลยีนกันไปเจ็ดหมื่นสองครับ เอานี่ยังใช้ไม่หมดเลยเหรอครับไม่บอกไม่ใช่โอ้โห
ใครนะ คุณแม่ประมูลไปทำไมเหรอให้ยีนอ่ะเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะ
ทำบุญไง
เหรอ
จิตใจกุศลไง
คุณแม่คะปีหน้าจะเอาผัวมาคุณแม่ประมูลไปหน่อยนะ หนูว่าห้าหมื่นหนูก็เอาละ
เอางั้นเลยเหรอฮะ
ไม่ต้องมาเจ็ดเจิดละห้าก็เอาละเออขายขายออกไป ขายดีไหมฮะคุณนุ่นเป็นไงตรงนั้นขายดีไหม
ก็พอใช้ได้นะคะแต่ว่า
แล้วของคุณนะขายออกไหม
ค่ะอุ้ยชิ้นแรกนะคะ
ซื้อเอง
ไม่ใช่ค่ะท่านพระองค์สงเสด็จเมื่อเช้าค่ะ
แล้วพระองค์ว่าไง
ชิ้นแรกเลยค่ะหมวกอะค่ะหมวกเป็นหมวกแบบมิกกี้เมาส์
อ้าว คุณคุณอย่ามาคุยนะคะกระเป๋าที่ฉันพระองค์ส่งท่านก็
สีขาวใช่ไหม
อาถูกค่ะ
เออแล้วคุณทราบหรือเปล่าใครเชียร์
ใคร
ไม่รู้
อ่ะรีบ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 ดูของคุณตุ๊กยานีนะครับไว้ไว้
ค่ะ